สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้แตนก็กำลังเดินไปสวนนะคะ ไปที่กระท่อมภาคินทร์นะคะ นี่ เห็นอะไรแป๊บๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ พอดีเห็นลูกพี่หมวยนะคะ ขยันมาก พ่อลูกเขาอะไรพ่อแม่ไม่เคยต้องบอกเลย คือแบบดีอะเลี้ยงลูกดีอะเทเดนน้องเจมส์นะจ๊ะ นี่น้องเจมส์กับน้องแต้ม น้องเจมส์เสื้อสีเขียวนะคะ ลูกพี่หมวย โอ้ย ไปเอาผักกระเฉดน้ำนะคะกับ เอ่อ อะไรเนี่ยผักบุ้ง กระเฉดน้ำกับผักบุ้งนะคะ เอามาเป็นคันรถเลย มาปลูกใส่บ่อนะคะ ให้มันเป็นร่มเงาให้ปลาด้วย สุดยอดเลย ขยันมากนะคะ เนี่ย ขยันจริงๆ ลูกพี่หมวยนี่ทั้งน้องเมย์น้องเจมส์นะคะ ขยันมากเลย น้องแบงค์นี่ยังเด็กอยู่ยังดูไม่ออกนะฮะ นี่ ยอมเลย ไอ้นายน่าอยากได้ดาจะคัดรถนึงได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวกลับไปเอา
มันมีหลายไหม
เต็มบ่อนะครับเป็นบ่อใหญ่
เออ เอาให้หน้าคัดรถนึงได้ใช่ไหม ขอบคุณครับ สุดยอดเลยนี่ อือหือบ่อมันไม่ลึกนี่ลูกทำไมยังลงเอาได้
อ่ามัดแกลลอนลอยเอาครับค่อมค่อมแกลลอนแล้วก็เอาเกลียวปาดเอา
ฮะ คือตัวเราน่ะขึ้นคอมแกลลอน
ใช่ครับแกลลอนสองอันมัดแล้วก็ตรงกลางมันนะครับที่ตรงเชือกเราก็นั่งค่อมตรงนั้น
อ่า แม่เจ้า มันไม่ล่มหนึ่งนี่
มันก็ตะแคงนิดๆหน่อยๆ
<laughs> คือเก่งแท้ลูก อือหือเอาไปเจ้าแต้มนี่ก็หลานพี่สมชายนะคะ หลาน หลานพี่สมชาย พี่สมชายเป็นแฟนของพี่หมวยนะคะ ก็มาช่วยกัน น่ารักค่ะเด็กๆ อือหือสุดยอดเลย อันนู้นบ่อพี่หมวยนะคะ อันนี้บ่อลูกเจนะคะ เจลูกชายพี่น้อยนะคะ ลูกเจไม่รู้จักเอามาใส่ดังเว้ยเนาะ ลูกเจ อันนี้คือผักบุ้งมันติดมาด่าไม่ใช่เนี่ย
ครับ มันผสมกันมา
อืมก็ดีผักบุ้งก็ดี ไอ้นี่ปลามันกินไหมเหรอสักกระเฉดน้ำน่ะ
กินอยู่ครับ แต่ว่ามันรัดไวกว่า
อ่า ปลาก็ได้อยู่ร่มดาเนาะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดเลย อันนี้ไอ้นายทำเองหรือว่าแม่นายใช่
นะครับ
เนี่ย
ก็แม่เห็นว่ายุดแม่ก็เลยบอกให้ไปเอาดา
โอ้ยขยันทะลุเลย สุดยอดเลย
ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีงาน
อืม สู้สู้ เอาเดี๋ยวจีเดินไปสวนพาคินต่อละจ้ะก็ไปหากระท่อมตรงนู้นก่อน ได้ยินเสียงรถ เสียงรถอะไรมาติดนะคะแต่ไม่รู้ว่า เป็นรถของหลานเจมหรือเปล่า ไม่รถลูกเจมหรือเปล่าเนาะไปดูแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย เห็นเหมือนน้องเจ เอารถไถมา วิ่งมาทางเนี้ยไม่รู้ว่าสงสัยรถน้องเจมติด น่าจะน้องเจมกับน้องเจแน่ๆเลย เลยเดินมาดูแป๊บหนึ่ง นู่นมองเห็นลิบๆแล้วนะคะไม่รู้ยังไง นั่นไงน้องเจขับรถไถ อ๋อน้องเจม น่าจะขนของออกจากรถกระบะแล้วมั้งเนี่ย น่าจะขนผักกระเฉดน้ำออกจากกระบะละ หรือเปล่า น้องเจเมื่อกี้เห็นน้องเจขับรถกระบะกลับไปแล้วนะคะอันนี้น้องเจมขับรถไถมาแทนแล้วงงเมื่อกี้เห็นขับกระบะอ๋อสงสัยสลับกันเอารถไถมา <laughs> ทำไมอะลูกเมื่อกี้รถมันเป็นไร
รถพลิกครับ
เห็นเห็นเอาเอารถนี่มาดันใช่ไหม
มาถึงออก
มาเอามาดึงขึ้น มันมันมันเละมากเลยเนี่ย
เลยรถตามมาไม่ได้แล้วครับเป็นแต่รถไถอย่างเดียว
อ๋อ ต้องเข้ารถอ๋อก็เลยเอาเอาไอ้นี่มาใส่นี่แล้ว
ครับเพราะว่านี่ยังไม่มากอะไรเดี๋ยวก็ไปเอาอีกรอบ
เออ คือไม่เอามาที่เดียวเลย
เดี๋ยวของนี่มันเจิงเยอะเดี๋ยวเอานี่ไปลงในตลาดก่อน
<laughs> โอเค พอน้าขอปุ๊บเขาก็รีบเอามาให้เลยของเขาเขายังลงไม่เสร็จเลยนะคะเขาก็ เอามาให้น้าก่อนน่ารักมากเลยค่ะน้องเจมส์ เนี่ย ขอแค่เอ่ยปากนะคะขอแค่น้าบอกน้องเจมส์เป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลย จริงๆเขาต้องเอาลงบ่อเขาก่อนนะคะ สำหรับ ไอ ตัวผักกระเฉดน้ำ เขาก็เลยเอามาลงให้น้าก่อน น่ารักที่สุดเลยค่ะ
ถ้าแมคโครไปแล้วล่วงได้เลย เพราะว่าเขาอยากเอาออกหมดอยู่แล้วครับระบบ
อืม
ไอ้น้อยก็บอกว่า ถ้านารามันอยากได้ก็มาเอาเลย เพราะว่าลงไปเอาเชือกมัดได้นั่นไปแล้วมันก็ดึงมาทาง
จักรถนึงเนี่ยพอแล้วลูก เดี๋ยวมันก็ขยายไปเลย นี่นะคะ ล็อตแรกที่หลานเจมเอามาลงให้นะคะ กระเฉดน้ำนะคะ ขับรถไปละ เดี๋ยวมาใหม่อีกรอบว่างั้น ค่ะคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะด้วยภาพสวยๆงามๆของปลาน้อยๆที่เราเลี้ยงไว้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขจ้า